มันบ่ได้ ต้องข่อยไปไกล นั่งกินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวเช้า มีตุ๋นไก่ มีต้มปลา ต้มแต่หัว กับไข่
ซ่อนไว้เลยป่ะ
กับก้าง สดฮ้อนๆ จ้ำแจ่ว แจ่วมื้อละ 10 หน่วยมีประโยชน์ ไข่ปลา แซ่บๆ